เพื่อนมาแล้ว
เพื่อนไหมค่ะ
ใบข้าวมาแล้วใบข้าวมาคนไหนนะลูกสวัสดี <laughs> ใบขุนพลสวัสดีใบข้าววันนี้ใบข้าวมีอะไรมาให้ขุนพลด้วย
คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
ตอนนี้นะคะ เราเจอโคโคริที่เซเว่นใกล้บ้านเราแล้ว ใช่ไหมลูก ที่เซเว่นเรามี
มีสี่ลายเลยนะ
อ๋อมีสี่ลายเหรอ มี
ใช่
ฟอก
มี
โก
อันนี้
มีตัวนี้
แล้วก็มีคิโลสิ
เอาเหมือนกัน อันนี้ล่ะลูก
มีกระจิ
อ้าวมีปิกาจูด้วย นี่ที่อยู่ของเรามีสี่ลายเนาะ แล้วก็ อันนี้ของเรา อันนี้ที่เลือกไว้แล้ว เพราะว่าเขามีเลขบอกให้ว่า เลขอะไร แล้วก็เลือกเอาที่เรายังไม่มีเนาะ ที่เราไม่ซ้ำอ่ะใช่ไหมครับ วันนี้เราได้สี่อันที่นี่ที่เรายังไม่มีเนาะ ตอนนี้ขุนพลกำลังจะไปโรงเรียนแล้วนะ แวะมาซื้อขนมปังก่อน ไป เราไปจ่ายตังค์กันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขุนพลถึงโรงเรียนแล้ว เพื่อนมาแล้ว
เพื่อนไหมค่ะ
ใบข้าวมาแล้วใบข้าวมาคนไหนนะลูกสวัสดี <laughs> ใบขุนพลสวัสดีใบข้าววันนี้ใบข้าวมีอะไรมาให้ขุนพลด้วย ขุนพลไปหาใบข้าวไปลูกไป อุ้ยวายด้วย
ไม่เขิน
โอ้ยอะไรอ่ะ
แคทบอย
แคทบอย
ผมว่าแคทบอย
เป็นอะไรลูก
สมุด บัตเตอร์ฟลาย
สมุดบัตเตอร์ฟลายโอ้โห
ผีเสื้อ
อันไหนตัวขุนพลล่ะลูกใบข้าว
แคทบอย
แคทบอย
คนนี้เหรอ ขุนพลหูยาวเลยใบข้าวอันนี้อะไรลูก
ผีเสื้อ
ป้าผมคนเป็นแคทบอย
อ๋อเป็นแคทบอยขุนพลเหมือนแมวเหรอคะ
ลาย
เก่ง อันนี้เป็นลายข้างในเหรอลูก ลายผีเสื้อ ลูกเลยข้าวอยู่ข้างหลังไหมใช่ไหม
ใช่เพราะการซื้อมันเป็นผีเสื้อ
เก่งมากเลย เก่งจังเลยอ่ะ วันนั้นระบายสีมาให้ อันนี้อ่ะ
เข้ามา
ใบข้าวมาดูขนมแล้วลูกมา ใบข้าวเคยดูขนมนี้ไหม
เอาหมด
โคโคลิ
เอาหมด
<laughs> ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวขนมโคโคริโปเกมอนแถมเหรียญ
แถมเหรียญเหล็กนะ นี่ เปิดเพลงละ มีหมายเลข12 31ใช่ไหม
แล้วก็
แล้วก็32อันนั้นอะไรลูก
35
35เก่งมาก อ่ะ ทีนี้ ขนมไม่ต้องกินหรอกนะ ดูเหรียญเลย
ว้าว
แกะกระดาษขาด ไปข้าวมาดูเหรียญเหล็กเลยลูกมา ขุนพลได้เหรียญเลขอะไรบ้าง ที่ไปที่บ้านใบข้าวมีไหมลูกเซเว่นอ่ะ
รูปอะไรลูก
ปิกาจู
ง่าปิกาจู
เอเดอร์
เอามาใกล้ๆให้พ่อดูใกล้ๆเลย
เอามาใกล้ๆ
อ่ะ
ลายลายไม่ซ้ำแต่ว่า ตัวน่าจะเป็นตัวเดียวกัน
ว้าว
อ่า อ้าว
โอ
อะไร
้
ลายสวย
ตัวเท่นี้
อันสุดท้าย ไปเข้ามารีวิวกับขุนพลไหม
Whoa.
ได้สี่เหรียญ
Whoa. Whoa.
ขนมมีรสไก่กับป๊อปคอร์นด้วย
มันชอบกินป๊อปคอร์น
อันนี้ฝากไปข้าวอันหนึ่งไปป๊อปคอร์นนะ เอาให้อันไหนให้ไปข้าวไป ให้ไปข้าวเลือก ไปข้าวเอาสีชมพูให้ไปข้าวเลย
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณขุนพลก่อน
เอาฝากคุณแม่ไปข้าวไปลูก
ไอ้เรื่องเขินเขิน
ขนมโคโคริโอเคมอน
ให้ไปข้าวไหนอ่ะ
ให้ไปข้าวอันนั้นเหรอ
ไหน ให้ไปข้าวไหนคะ
ให้ลงมาเสือหรือว่าให้ตัวไหน
ให้ตัวไหนคะ
ไปข้าววาดรูปเก่งมากเลยอ่ะ
โอเค นี่ค่ะ ขุนพลให้ขนมขอบคุณค่ะขุนพล
เขิน
ให้
bye bye ก่อนลูกขุนพลไปโรงเรียนก่อนขุนพลขึ้นเรียนก่อนนะ bye bye กล้องนี่ bye bye กล้อง เก่งมาก
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย